ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Zoney จุดหมายปลายทางสำหรับข้อมูลเชิงลึกด้านยานยนต์ รีวิวจากผู้เชี่ยวชาญและทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในตลาดโลก วันนี้เราขอนำเสนอรีวิวเต็มรูปแบบของ Mazda CX-5 ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสานงานฝีมือระดับพรีเมียมของญี่ปุ่น เข้ากับสมรรถนะการขับขี่อันเฉียบคม และเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายขับขี่จริงจัง ผู้ซื้อสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่มองหารถยนต์อเนกประสงค์สุดหรู CX-5 โฉมใหม่นี้ตอบโจทย์ได้รอบด้านทั้งดีไซน์สมรรถนะการใช้งานและความปลอดภัยขั้นสูง เริ่มจากภายนอก Mazda CX-5 ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงถ่ายทอดปรัชญาการออกแบบโคโดได้อย่างโดดเด่นยิ่งขึ้นหน้ารถได้รับการปรับโฉมใหม่ด้วยกระจังหน้าแบบตาข่ายเคลือบดำมันวาว พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางที่มาพร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติในรุ่นสูง เส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและไหลลื่น ดูเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดวงล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นพร้อมด้วยประตูท้ายไฟฟ้าและสปอยเลอร์หลังในตัว ซึ่งเติมเต็มทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้สอย สีตัวถังใหม่เช่น Deep Crystal Blue และ Zircon Sand Metallic ช่วยให้ตัวรถดูมีมิติเพิ่มขึ้นและเหมาะสำหรับผู้ซื้อทั้งหน้าใหม่และลูกค้าเดิม ในด้านสมรรถนะ CX-5 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรแบบ สี่ สูบเรียงทั้งแบบไม่มีเทอร์โบและเทอร์โบ รุ่นพื้นฐานให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ปอนด์ฟุตซึ่งเหมาะกับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ส่วนรุ่นเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ ปอนด์ฟุตเมื่อเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมทั้ง สอง รุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี เป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้การควบคุมที่มั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อการขับที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น และพวงมาลัยตอบสนองได้อย่างแม่นยำและเป็นธรรมชาติ ภายในห้องโดยสาร Mazda CX-5 ยังคงรักษาความประณีตหรูหราไว้อย่างดีเยี่ยม โดยใช้วัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบที่เอื้อต่อผู้ขับขี่ โดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคุณจะพบกับเบาะหนังแผงไม้ตกแต่งและวัสดุอลูมิเนียมขัดเงาที่ช่วยยกระดับบรรยากาศในห้องโดยสาร หน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto โดยในรุ่นกลางขึ้นไปรองรับแบบไร้สาย ระบบ Infotainment ยังคงใช้ปุ่มควบคุมแบบหมุนที่ใช้งานง่ายไม่รบกวนสมาธิขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วหน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้าและระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose จำนวน สิบ ลำโพง ในด้านการใช้งาน CX-5 ตอบสนองได้ดีเยี่ยมเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางและสามารถเอนหลังได้เพื่อความสบายเมื่อเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเมื่อพับเบาะหลังลงสามารถขยายได้ถึง ห้าสิบเก้าจุดสาม ลูกบาศก์ฟุต ฝากระโปรงหลังแบบไฟฟ้าพร้อมระบบเปิดโดยไม่ต้องใช้มือมีให้ในบางรุ่น และยังมีช่องเก็บของเล็กๆภายในห้องโดยสารเพื่อความสะดวกในการจัดระเบียบ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกโซน เบาะนั่งแบบอุ่นและช่องแอร์หลังเพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านความปลอดภัย Mazda ยังคงให้ความสำคัญอย่างมาก โดย CX-5 ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบ i-Activsense ซึ่งเป็นชุดเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมหยุดออกตัว ระบบเตือนจุดบอด ระบบเตือนเมื่อรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รุ่นสูงจะเพิ่มกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์จอดหน้าหลังระบบช่วยขับขี่ในสภาพการจราจรติดขัด และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบให้ตัวเลขประมาณ ยี่สิบหก ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ สามสิบเอ็ด บนทางหลวงส่วนรุ่นเทอร์โบจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ในเมืองและ ยี่สิบเจ็ด บนทางหลวงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้รับการปรับปรุงให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ลดทอนสมรรถนะในการยึดเกาะถนน ความสามารถในการลากจูงยังอยู่ที่ สองพัน ปอนด์เหมาะสำหรับพ่วงเล็กหรือกิจกรรมกลางแจ้งในวันหยุด รุ่นย่อยของ CX-5 ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่รุ่น สองจุดห้า S รุ่น Select รุ่น Preferred รุ่น Carbon Edition รุ่น Premium Plus รุ่น Turbo Premium และรุ่นสูงสุด Turbo Signature ซึ่งแต่ละรุ่นจะเพิ่มระดับความหรูหราและเทคโนโลยีให้มากขึ้นตามลำดับ ไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นใด Mazda ยังคงมอบความคุ้มค่าที่น่าประทับใจในทุกระดับ ราคาสรุปแล้ว Mazda CX-5 ปี สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาที่ต่อยอด จากจุดแข็งเดิมทุกประการ ทั้งดีไซน์หรูหรา สมรรถนะที่ขับสนุกห้อง โดยสารที่หรูหรา และระบบความปลอดภัยระดับสูง โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายในราคาพรีเมียม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่ขับได้อย่างสนุก และใช้งานได้จริงในทุกวัน ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มจากช่อง Auto Zoney ช่องของเรานำเสนอข้อมูลจริง จากโลกของรถยนต์ รีวิว ที่ไว้ใจได้ และความรู้เชิงลึกที่เข้าใจง่าย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆอีกมากมาย